ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยคนกำลังสนุกเลยแคร์พูดพิเกตทุกทุกทายครับผมโอ้โหอันนี้เป็นใครเนี่ยอ๋อคนเขมรสวัสดีเอฟซีที่บ้านด้วยครับจะไปไหนจะไปไหนเขากีดชอบหรือกีดเกียร์แล้วเนี่ยวันนี้มาเที่ยวลพบุรีครับผมเที่ยวลพบุรีครับผมอยากจะไปไหนฮะลพบุรีถ้าแท้ไปเียอยู่ไหนฮะอะไรนะฮะแท้ไปอยู่ไหนอะไรนะไทยเปย์อยู่ไหนไอ้เหี้ยบไอ้้เหียมาเมืองไทยจะเที่ยวไทยเปย์ ครับผมสวัสดีครับบ๊ายดีครับพ่อเฮียเฮีย้นี่คนเขาเหม็นไม่รู้จักกราเทศะเจรจาอย่างครับนี่อยากได้เจรจาเรียบร้อยเจรจากันได้ไหมที่ดินดินแดนระหว่างไทยกัมพูชาครับผมอยากได้ส่วนไหนฮะไม่ต้องกลัวมีปัญหากันครับเราเจรจาเรียบร้อยแล้วส่วนน้องยังไงฮะแต่ขอที่เดียวครับผมในประเทศไทยเอาที่ไหนฮะไทยเปรครับโอ เฮียจองกับเที่ยวอย่างเดียวที่เดียวเลยเหรอครับผมครับครับโอ้ยโอ้ยเฮียจะจุบปากตายอยู่แล้วนะครับไอ้เค้าสงสัยจะจะเต็มที่นะเนี่ยเต็มกาโอ้โหเอฟซีเจรจาเฮียที่นี่คนเมาเยอะเหมือนกันแน่นะคนสนุกครับเฮ้ยเป็นกัมพูชาใช่ไหมก็เป็นกัมพูชาครับเอ้ยเต้นเต้นได้ไหมจันโนที่กำลังฮิตอ่ะเอาเอาออกรายครับออกกรายออกกรายที่กำลังฮิตเลยเอาดิโอเคครับ มีน้ำโปรยมีน้ำเปล่ามีน้ำโปรเมีน้ำเปบปรับปรำโปรับปล่าเปล่าเปล่ามีน้ำโปรยโปรยโปรอยเฮียโปรยจะทำเขาได้เขาสาพยายามจะทีผมไปครับพี่กลับไปหาผู้นำมึงเลยเฮ้ยผู้นำมึงชื่ออะไรนะหุ่นเงินสดครับเฮียเขามีหุ่นเซผมที่บ้านผมจ่ายเงินสดอยู่เดียวแหมเฮียหุ่นเงินสดรวยแต่เดือย ม,มีเพลงไหมครับอยากเต้นครับอ uh ๋อกานตติมสัครับ ยี่ช้อ่ต่ไมนาเอามฟังลอยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอฮเห้ยเฮ้ยเ้ยเฮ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 ้ยัฮเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮดยเฮ้ยเฮยเฮ้้ยเฮ้ยเ้้เฮ้ยเฮ้ยเยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้้ยเฮ 我不会。